เอาไว้ต้อม
เอานี่ว่าเรากาย
กายไหนวะ
เอาไว้ต้อมไปแล้ว
Action
เอาไว้ต้อมมาเหรอนี่ไง
กายกายมาด้วยเหรอ
แล้วด้วย เด็กในท้องเป็นลูกของกายนะ
ลูกของกายว่าอะไรของกายว่าอะไรของกายว่าอะไรเธอมัวเที่ยวเธอเธออะไรวะ
รู้ไหมว่าแม่เป็นห่วง
แป๊บนึงพูดว่าอะไรวะเชี่ยลืมไม่ต้องมายุ่งกับหนูหรอกเอาใหม่
กายทำไมอ่ะ
เดี๋ยวก่อนมึงชื่อตะกาย
กายรักเลยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
พอยัง
เดี๋ยวมึงมันเดี๋ยวมึงเขาพอเหอะกูว่าพอเหอะกูว่าพอเหอะกูว่า
เบียร์มันท้อนแสงเบา
สามสอง
หนึ่งสองสาม
ว้าว
เฮียผ้าห่มกู เฮียผ้าห่มกู
เอาฮะเหี้ย
เอ๊
คืนนี้นอนเมา